ด้านหน้าขอเต็มที่เพราะอยู่แถวแรกนะฮะ
ยิ้มเยอะๆข้างหน้ายิ้มเยอะๆใส่เยอะๆยิ้มเยอะ
เออ เอาสู้ตายแข่งกันไปเลยลูก อ่าสีไหนจะสวยที่สุด เอ
ๆถูกใจมากเลยคุณแดงคนเนี้ย
อ ไป
เธอนั้นเป็นลูกเบาบ้านนอก
อ่ะเออ สะบัดหน้าไปด้วยจ้าสะบัดหน้าด้วย
แรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง
เออ
เอ๊ะเธอไม่รู้ว่ามาแค่ไหนมาทำให้ฉัน
เต็มที่ท่านี้เต็มที่เลย เอ อ
ไหว
ปหกน่ารักมาก
อย่างแรง
ยังไงก็ยังไง
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
อ่า I love you I love you ใส่เต็มที่เลยแถวหน้า
พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อน
ชิดก้าวชิด เออหยุดเอาไว้ก่อ น
เพราะตอนนี้
เสียงมาเสียงมาเลย ไป
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอ
ร้องด้วยร้อง
โสกา อาสัญ ภูต อสุรี ภูผา สุนทร สินธู ชนก สุดา นัยนา เมืองแมน ผีสาง สุริโย นางมาร สุดสวาท
ภูต อาสุรี ภูผา สุนทร สินธุ ชนก สุดา นัยนา เมืองแมน ผีสาง สุริโย นางมาร สุดสวาท
ครอบครัวพอเพียง คนที่รู้จักพอ เป็นสุขหนอ ไร้ปัญหา ใช้ชีวิตตามธรรมดา ยึดปรัชญา ความพอเพียง บทนี้แทรกความคิด ตั้งเข็มทิศไว้ให้เที่ยง แผนภาพไม่เอนเอียง เพื่อร้องเรียน สิ่งควรทำ ฝึกอ่านจับใจความพร้อมคิดตามและจดจำ ความคิดลิขิตคำ แผนการพูดและการเขียน
เครื่องฝากเงินอัตโนมัติ คิวอาร์ เครื่องฝากเงินอัตโนมัติ เครื่องสำหรับฝากเงินโดยเครื่อง ทำหน้าที่ ได้เอง คิวอาร์ โปรแกรมภาพ
คลิปอาร์ต
คลิปอาร์ต โปรแกรมภาพศิลปะคอมในคอมพิวเตอร์ ที่นำมาประกอบการออกแบบงานศิลปะ หรือประกอบเรื่องราว แชต
แชท
สนทนาโดยพิมพ์ผ่านทางเว็บไซต์ ตัวปิว
ตัวปลิว
ตัวปลิว เป็นคำเปรียบเทียบของการเดินที่รวดเร็วกว่าปกติ เหนือ
เหมือน
เหมือนเร็วไปตามลม ทำมิดีมิร้าย
อืม
ทำชั่วร้าย ล่วงเกินในเชิงชู้สาว
อืม
บทเรียน ข้อคิดที่เป็นคติเตือนใจ ปลอดโปร่งแจ่มใส เป็นธุระ ถือเป็นเรื่องที่ตนควรทำให้โปรแกรมกำหนดการที่บอกขั้นตอนของงานที่จะต้องทำตามลำดับ
กรรณิกา แกงบวด แก้ว โกร๋น กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ข้าวเหนียว ขี้เหล็ก โง้ง เซ่อซ่า
กา ไม้ต้นขนาดเล็ก ดอกมีกลีบขาว หลอดดอกสีแสดใช้ย้อมผ้า มีกลิ่นหอม แกงบวดของหวานที่ใช้ผลไม้ เผือก มัน ฟักทอง ต้มกับน้ำตาลและน้ำกะทิ แก้ว ไม้พุ่มขนาดกลาง ดอกสีขาวมีกลิ่นหอม ใบสีเขียวสดมัน โกร๋น ร่วงโรยเกือบหมด เช่น ต้นไม้ใบโกร๋น กล้วยไข่ กล้วยพันธุ์หนึ่งกลายมาจากกล้วยป่า ผลเล็กเปลือกบางใช้กินและทำขนม กล้วยน้ำว้า กล้วยพันธุ์หนึ่งพัฒนาพันธุ์มาจากกล้วยป่ากับกล้วยตานีใช้กินและทำขนม ขมุกขมอมเปรอะเปื้อนสกปรก ข้าวเหนียว ข้าวพันธุ์หนึ่ง เนื้อเมล็ดขุ่นกว่าข้าวเจ้า เมื่อหุงหรือนึ่งเมล็ดข้าวเมล็ดจะเหนียวติดกัน ขี้เหล็ก ไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ดอกสีเหลืองเป็นช่อใบอ่อนและดอกมีรสขม ใช้ประกอบอาหาร โง้ง โค้งเข้าหากัน เช่น ควายเขาโง้ง
ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ กรับ กลอง กวาง ปราง แปลก พราว เพลิง ขรุขระ ขลาด ขวาน ขวิด ไขว่คว้า ความ คราม คลอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาวริสา นาวายุ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง เลขที่หนึ่ง วันนี้จะมาอ่านคำควบกล้ำแท้ค่ะ กับ กอง กวาง ปาง แปลก พราว เพลิง ขรุขระ พาด ขวาน ขิด ไขว่คว้า ความ คำ คอง ขอบคุณค่ะ
คำควบกล้ำ ซาบ สร้าง ตรากตรำ ทรง ทรัพย์ คลาย แกล้ง ขวาง ครอบครัว จริง พลาง พุทรา ต้นไทร พริก สร้อย เศร้า กาบ พลอย เสริม กลอง
ควบกล้ำแท้ ตรากตรำ พลอย คล้าย พริก กล่อง ขวาง ครอบครัว กราบ แกล้ง พลาง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรหอทอง วันนี้จะมาอ่านเพิ่มเติมความหมาย เขิน คู โครงการ งบประมาณ เชื่อมโยงนายกรัฐมนตรี บริหารประเทศระเนระนาด ละลาน ละส่ำละสาย ร่วมแรงร่วมใจ ระดับชาติ รัฐมนตรี สะไหลทาง อุดหนุน อันธพาล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชชานนท์ เนียมหมวด อยู่ชั้นป ห้า ทับหนึ่ง เลขที่ สิบสี่ โรงเรียนวัดสโมสร วันนี้ผมจะมาอ่านเพิ่มเติมความหมาย เชื้อเอดส์เชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเสื่อม ทุรกันดารที่ห่างไกลจากความเจริญ นิเวศ ที่อยู่บ้านใช้นิเวศก็ได้ นุ่มนวล อ่อนหวาน อ่อนโยน น้ำมันไบโอดีเซล เชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลผลิตจากน้ำมันจากพืช ไขมันสัตว์ หรือ น้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้ว ด้วยการกำจัดยางเหนียว และสิ่งสกปรกออก แล้วนำไปผ่านกระบวนการทางเคมี โดยเติมแอลกอฮอล์ บริจาค การให้ บุพการี ผู้ที่เลี้ยงดูมาก่อน เช่น บิดามารดาเป็นบุพการีของลูก ประเพณีปฏิบัติ สิ่งที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผน เปี่ยมเต็มที่ครบถ้วน พระราชกุศล บุญ สิ่งที่ดีที่ชอบ ราชาศัพท์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชนนท์ เนียมหมวด อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่ง เลขที่สิบสี่ โรงเรียนวัดสโมสร วันนี้ผมจะมาอ่านเพิ่มเติมความหมาย สิบ คำ น้ำย่อยของเหลวบางชนิด สำหรับย่อยอาหาร เกิดในปาก กระเพาะ ลำไส้ ตับ และตับอ่อน ประมุข ผู้เป็นใหญ่ ซึ่งเป็นหัวหน้าของประเทศ ในที่นี้หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ละรัชกาล พลี เสียสละ พิฆาต ฆ่า ยุติธรรม ความเที่ยงธรรม ความชอบธรรม วัฒนา ความเจริญ ความงอกงาม ศรัทธา ความเลื่อมใส ศรีสง่า ความเจริญรุ่งเรือง ที่น่านิยมยกย่อง สลักจิต ฝังลึกอยู่ในใจ สุจริต ความประพฤติชอบ นะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิจเจ้าใจเพชร วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน มาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใด ให้เขายัน ควรกันหนึ่งถึงตน คนกัดฟัน ที่จัดบัน นานะนำอสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ ยามเหยียดว่าถามว่างานต่ำ สอบวิชาอุตสาหกรรม เลือกทำถนัด อย่าผลัดวัน เอาดวงใจ เป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรง แข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน พันธทัน สู่ ประตูชัย ควรและทองกองอยู่ ประตูหน้า คอยเปิดอายิ้มรับ ให้หัดใจ ฟังในดินสิ้นในน้ำออกงามใจ ต้องรอไป ทางช่วยหน่วยเอ่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิพัฒน์ ทองทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อ่านเพิ่มเติม ความหมาย เพรียว ถนนลูกรัง กระหึ่ม กีฬา โค้ช จ้องเขม็ง ชมรม ช้อน ชอนไช ถนนลูกรัง ท้อแท้ ปั่นป่วน ผิดหูผิดตา พร้อมเพรียง พลัง เพรียว
อย่าไม่เปียดขาดหา งานงานต่ำ หรือจะสอบวิชา อุตสาหกรรม เชิญเลือกคำตามถนัด อย่าผลัดวัน เอาดวงใจเป็นทุน หุดนับหน้า เอาปัญญาเป็นแรง คุณแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยาแปรสกัน คนจะทันตูนปู ประตูหา เงินและทองกองอยู่ ประตูหน้า ค่อยเปิดอา ยิ้มรับไม่สักใช้ แทนไทยสิน กินไปตามออกคอยไป แทนทองไทยพร้อมจะช่วย นำในเอ่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชานนท์เนียมหมวด อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สิบสี่ โรงเรียนวัดสโมสร วันนี้ผมจะมาอ่านบทอาขยาน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งที ชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใด ให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้า มานะนำ กสิกิจ พาณิชยการ งานมีเกียรติ อย่าหยามเหยียดพานหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผลัดวัน เอาดวงใจเป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรง มุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับสาย ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกกรำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวาริสา นาวายุทธ อยู่ชั้น ป ห้าทับสอง เลขที่หนึ่ง โรงเรียนวัดสโมสร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขายั้น ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพาณิชยการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดพาลหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผลัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชนนท์เนียมหมวด อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งเลขที่ สิบสี่ โรงเรียนวัดสโมสร วันนี้ผมจะมาอ่านเพิ่มเติมความหมาย สิบ คำ กระหึ่ม เสียงก้องกังวาน กีฬา การเล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน เพื่อความแข็งแรงของร่างกาย โค้ช ผู้ฝึกสอนกีฬา จ้องเขม็ง เพ่งตาดูอย่างเคร่งเครียด ชมรม กลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์ เพื่อทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน ชอนไช อาการที่รากไชคดเคี้ยวไปในดิน ถนนลูกรัง ถนนที่ปูด้วยลูกรัง ซึ่งเป็นดินอ่อนสีแดง เมื่อถูกลมจะแข็งตัว ท้อแท้ อ่อนเปลี้ย เพลียใจ ปั่นป่วน สับสน วุ่นวาย ผิดปกติ ผิดหูผิดตา ผิดแปลกไปจากเดิม ขอบคุณครับ